ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลกตอนที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ
เปิดมาตอน ห้าสิบเอ็ด นี่คือเอ่อบรรยากาศตึงเครียดเลย กู้จวินถูกส่งเข้ากรงไปเจอกับต้นไม้รูปร่างคล้ายคน ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนมาก
ใช่ มันเป็นเสียงที่แบบปลุกความกลัวดิบๆในใจคนเลย กดดันสุดๆ
แต่กู้จวินนี่คือเหนือคาดมากเลยนะ แทนที่จะตกใจกลัววิ่งหนีหรืออะไรแบบนั้น
กลับยืนนิ่งๆ สังเกตแล้วเห็นความผิดปกติที่ตาของต้นไม้นั่น
อืม แล้วก็เดินเข้าไปปิดเปลือกตาให้เฉยเลย เสียงร้องเงียบกริบ คือตรงนี้มันไม่ใช่แค่กล้านะ
มันคือสติ การวิเคราะห์ การคุมสถานการณ์ คือแบบท่ามกลางความกลัวสุดขีดนั่นน่ะ สุดยอดมาก
ใช่เลย การกระทำนี้มันทำให้คณะกรรมการทึ่งไปเลยนะ กลายเป็นจุดสนใจทันที
คือมันแสดงให้เห็นแก่นของตัวละครกู้จูวินเลย ไม่ใช่แค่กล้าบ้าบิ่น แต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าภายใต้แรงกดดัน ซึ่งสำคัญมากในโลกแบบนี้
แล้วไอ้เรื่องต้นไม้หลอนๆยังไม่ทันหายสงสัยเลยนะ ศาสตราจารย์ฉินก็มาเฉลยความจริงเรื่องโรคมนุษย์ต้นไม้
อ๋อ ที่ไหว้ต้นนั่น จริงๆไม่ใช่ผีสาง แต่คือผู้ป่วยระยะสุดท้ายของโรคนี้
ใช่ค่ะ โรคนี้มีสามระยะ เริ่มจากไม่มีอาการ แล้วก็ไปถึงขั้นที่แขนขาเริ่มผิดรูป
ซึ่งระยะนี้ยังพอรักษาได้ถ้าตัดส่วนนั้นทิ้งทัน
แต่สุดท้ายคือขั้นปลิดชีพ อันนี้คือเซลล์มันเพี้ยนไปทั่วร่างแล้ว ควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม จุดพีคคือขั้นนี้แหละ ผู้ป่วยจะเสียความเป็นมนุษย์ไปเลย แล้วถ้าอยู่ใกล้ๆกันหลายคนนะ ร่างกายมันจะหลอมรวมกันกลายเป็น
มนุษย์ต้นไทรโอ้โห ฟังแล้วขนลุก
แล้วที่กู้จูวินเจอในกรง จริงๆเป็นแค่ศพแช่ฟอร์มาลีนแต่ยังมีปฏิกิริยาตอบสนองอยู่
อ๋อ ซึ่งกู้จวินเชื่อมโยงไปถึงเรื่องทดลองผ่ากบได้นี่คือแบบ สมองไวมากแสดงว่าเขาเชื่อมโยงข้อมูลเก่งจริง
แต่ก็ยังดีนะที่โรคนี้มันไม่ติดต่อทางอากาศ
ๆ ใช่ใช่ต้องสัมผัสโดยตรงถึงจะติด ไม่งั้นคงวุ่นวายกว่านี้เยอะ
อ้อและการทดสอบโหดๆทั้งหมดนี่สรุปคือการคัดคนเข้าหน่วยงานพิเศษ
บางคนก็คงมองแบบดูถูกเลยสิว่าทำอะไรไม่มีหลักการ
นั่นสิ มันเลยเป็นคำถามใหญ่เลยว่าไอ้วิธีการผ่าตัดที่ดูเหมือนจะบ้าๆบอๆของกู้จวินเนี่ยมันคือด้นสดมั่วๆหรือว่าเขามองเห็นอะไรที่คนอื่นมองไม่เห็นเป็นอัจฉริยะหรือแค่คนบ้าที่โชคช่วยกันแน่
หรือว่า การทดสอบนี้มันเลยกลายเป็นจุดที่น่าติดตามมาก ว่าจริงๆแล้วกู้จวินเป็นคนยังไงกันแน่ จะเผยด้านไหนออกมาอีก